Alien สุดยอดแฟรนไชส์หนังไซไฟอวกาศที่แตกต่างด้วยภาพลักษณ์สุดสยองขวัญ ขยับขยายกลายเป็นเรื่องราว ที่แฝงประเด็นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ มนุษยธรรม ศาสนา และอภิปรัชญาได้อย่างกลมกลืน BT BUZZ Inside ขอพาเจาะลึกต้นกำเนิด แรงบันดาลใจ และตำนานเรื่องราวของฝูงมฤตยูจากนอกโลก ที่สร้างปรากฏการณ์เขย่าวขวัญสั่นประสาทมายาวนานเกือบ ห้า ทศวรรษ แม้เราจะคุ้นชื่อของ Alien แต่ที่จริงแล้ว Alien ในหนังคือสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า Xenomorph เอ็กซ์ เอ็กซ์ หนึ่ง สอง หนึ่ง หรือเรียกย่อๆว่า Xenomorph เป็นชีวจักรกลที่ถูกสร้างขึ้นด้วย Engineer หรือผู้สร้าง เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีอารยธรรม มีวรรณะในการอยู่ร่วมกัน และมีเป้าหมายในการไล่ล่าและขยายพันธุ์เท่านั้น มันกำเนิดขึ้นจากไข่และฟักตัวกลายเป็น Facehugger เกาะบนใบหน้าเพื่อวางไข่ใน host ก่อนที่ตัวอ่อนหรือ chestburster จะเติบโตกลายเป็น Xenomorph ตัวเต็มวัยได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง Xenomorph รูปแบบต่างๆ เกิดขึ้นจากการฟักไข่ในตัวของ host ที่แตกต่างกัน แต่ส่วนใหญ่มักจะมีเกราะหนาห่อหุ้มทั่วร่างกาย มีพละกำลังมาก มีประสาทสัมผัสดีเยี่ยม เคลื่อนที่ได้แม้มองไม่เห็น มีเลือดเป็นกรดเข้มข้น สามารถสร้างพลังงานของตัวเองได้โดยไม่ต้องกินอาหารใดๆ และมีปากเล็กที่มีกำลังในการกัดฉีกมหาศาลที่ซ่อนอยู่ภายในปากใหญ่ สี่พัน ปีก่อนคริสตกาลผู้สร้างหรือ Engineer สิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงได้ลงมายังโลก ก่อนที่จะดื่มสารเหลวสีดำที่เรียกว่า Black Goo สารนี้ทำให้ ดี เอ็น เอ ของ Engineer ไหลรวมกับแหล่งน้ำ วิวัฒนาการกลายเป็นมนุษย์ ปี สองพันแปดสิบเก้า อลิซาเบธ ชอว์และชาลี ฮอลโลเวย์ นักโบราณคดีได้ค้นพบหลักฐานการมีอยู่ของ Engineer ปีเตอร์ เวแลนด์ ซี อี โอ ของบริษัท เวแลนด์ คอร์ปอเรชั่น ได้สนับสนุนทั้งคู่ให้เดินทางไปยังดาว แอล วี สองสองสาม ด้วยยาน ยู เอส ซี เอส เอส Prometheus เพื่อค้นหาวิธีมีชีวิตที่ยืนยาว ทั้งคู่ค้นพบรังของ Engineer ที่เก็บกัก Black Goo เอาไว้จำนวนมากเพื่อใช้ล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ เดวิด หุ่น android ได้ลักลอบนำ Black Goo กลับขึ้นยานและใส่ลงในเครื่องดื่มให้กับชาลี ชาลีมีความสัมพันธ์กับอลิซาเบธจนตั้งครรภ์และคลอดตัวอ่อนไทโลไบต์ในขณะที่ Engineer ได้ตื่นขึ้นและไล่สังหารลูกเรือ ไทโลไบต์ก่อหน้า Engineer และฟักตัวอ่อนดีคอนออกมา ปี สองพันหนึ่งร้อยสี่ ลูกเรือยาน ยู เอส ซี เอส เอส Covenant ได้ค้นพบซากยานที่อลิซาเบธและเดวิดใช้เดินทาง ก่อนที่จะค้นพบว่าอลิซาเบธไม่ได้ตายเพราะยานตก แต่ตายเพราะถูกเดวิด droid ที่ผลิตโดยเวแลนด์นำมาใช้ทดลองสร้างสิ่งมีชีวิตของตัวเอง และพยายามจะใช้ Black Goo ในการกวาดล้างเผ่าพันธุ์ของ Engineer ปี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง บริษัทเวแลนด์ยูทานิส่งยาน ยู เอส ซี เอส เอส Nostromo ขนแร่ ยี่สิบ ล้านตันกลับมายังโลก ลูกเรือได้ยินสัญญาณบางอย่างจากดาว แอล วี สี่สองหก ที่มียานและซากของ Engineer อยู่ ร้อยโทเอลเลนลิบลีค้นพบว่ามันเป็นสัญญาณเตือนภัย ก่อนที่เธอและพวกเขาจะถูกซีโนมอร์ฟและเฟสฮักเกอร์ตามไล่ล่า ปี สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ริปลีย์ที่ตื่นจากจำศีลนาน ห้าสิบเจ็ด ปี ถูกเจ้าหน้าที่ของเวแลนด์ยูทานิขอให้เดินทางด้วยยาน ยู เอส ซี เอส เอส ซูลาโก ไปยังดาว แอล วี สี่สองหก อาณานิคมบนอวกาศที่ถูกเอเลี่ยนบุกทำลาย เธอและนิวต์เด็กผู้หญิงผู้รอดชีวิตต้องเอาตัวรอดจากการต่อสู้กับควีนซีโนมอร์ฟที่อาศัยอยู่บนดาวดวงนั้น ก่อนจะพบว่าเธอคือผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวยานดีดตัวไปตกลงที่ดาวฟิออรีนาหรือฟิวรี่หนึ่งหกหนึ่ง ดาวที่ถูกใช้เป็นที่คุมขังนักโทษชาย ที่กำลังถูกรันเนอร์หรือซีโนมอร์ฟที่วิ่งสี่ขาได้ ไล่สังหารไปทีละคน ส่วนริปลีย์เองค้นพบว่าตัวเธอกลายเป็น host ของควีนซีโนมอร์ฟไปแล้ว สองร้อย ปีต่อมา นักวิทยาศาสตร์ของยาน ยู เอส เอ Maurica ทำการโคลนนิ่งเอลเลนริปลีย์ที่เสียชีวิตไปแล้ว และตั้งชื่อว่าริปลีย์เอกที่ผสาน ดี เอ็น เอ จนทำให้เธอมีความสามารถแบบซีโนมอร์ฟแต่ยังคงมีความทรงจำจากริปลีย์นักวิทยาศาสตร์ว่าจ้างทหารรับจ้าง ให้ไปจับลูกเรือเพื่อเป็น host ในการทดลองฟักตัวเฟสฮักเกอร์แต่พวกมันกลับหลุดออกมาอาละวาดริปลีย์เอกและเหล่าลูกเรือจึงต้องเอาตัวรอดจากการไล่ล่าของ Newborn Xenomorph ที่ผสมผสาน ดี เอ็น เอ จนทำให้มีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ จุดกำเนิดหนัง Alien เริ่มต้นจากแดนโอเบนนอน นักแสดงและผู้กำกับที่ผิดหวังจากการทำหนังไซไฟ Dark Star ที่มีเอเลี่ยน เขาจึงลงมือเขียนบทหนังสยองขวัญเรื่อง Memory ความยาว ยี่สิบเก้า หน้า ที่ว่าด้วยเรื่องราวของยานอวกาศที่ได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือจากดาวร้าง เขานำบทไปปรึกษากับเพื่อนโปรดิวเซอร์โรนันชูเซตที่ช่วยกันเสริมเรื่องราวและเปลี่ยนชื่อเป็น Star Beast ก่อนจะเปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็น Alien ในที่สุด โปรเจกต์หนัง Alien ถูกปฏิเสธจากสตูดิโอเกือบทุกแห่ง เพราะเรื่องราวที่สยดสยองเกินไป จนกระทั่งวอเตอร์ฮิลได้เข้ามาเป็นโปรดิวเซอร์ช่วยเจรจากับ twentieth Century Fox ให้ และถูกวางตัวให้กำกับ แต่ฮิลเองไม่เคยและไม่มั่นใจว่าจะกำกับหนังไซไฟได้ จึงชักชวนริดลีย์สกอตที่เขาประทับใจฝีมือการกำกับหนัง The Duelist มากำกับแทน สกอตตัดสินใจลงมือเขียนสตอรี่บอร์ดหนังทั้งเรื่องส่งให้ Fox ปรากฏว่าผู้บริหารประทับใจมาก ประกอบกับกระแสหนังไซไฟกำลังมา ทำให้สกอตได้รับทุนสร้างเพิ่ม สอง เท่าจากงบประมาณตั้งต้น สี่จุดสอง ล้านเหรียญในการถ่ายทำ เนื่องจากมีตัวละครมนุษย์เพียง เจ็ด คน สกอตจึงพยายามจ้างนักแสดงที่มีฝีมือเพื่อให้ความสำคัญกับ visual ของหนังได้อย่างเต็มที่ แต่เดิมเมอริล สตรีปเป็นตัวเลือกแรกของบทเอลเลนลิปรีแต่การจากไปของสามีทำให้ทีมงานเลือกนักแสดงหน้าใหม่อย่างซิโกนีวีเวอร์ที่จะแจ้งเกิดจากหนังเรื่องนี้แทน ส่วนบทบาทกัปตันดัลลัสแต่เดิมวางตัวให้แฮร์ริสันฟอร์ดรับบท แต่โดนปฏิเสธเพราะไม่อยากรับบทซ้ำกับ Star Wars และทอมสเกอริตนักแสดงแถวหน้ายุค แปดสิบ ที่ปฏิเสธในคราวแรก เพราะเป็นหนังทุนต่ำและไม่ชอบบท แต่หลังจากได้เพิ่มทุนเขาก็ตอบรับ และเจรจาลดค่าตัวเพื่อแลกกับส่วนแบ่งกำไรของหนังแทน ส่วนนักแสดงที่อยู่เบื้องหลังชุดซีโนมอร์ฟก็คือโบลจิบาเดโจ ชาวเคนยาเจ้าของความสูง สองร้อยห้า เซนติเมตร ที่เข้ามาเรียน graphic design ในลอนดอน สกอตเองกลัวว่าการใส่ชุดแสดงจะดูไม่เป็นธรรมชาติ แต่โชคดีที่บังเอิญว่าบาเดโจเคยเรียนการแสดงละครใบ้มาก่อนทำให้การแสดงเป็นซีโนมอร์ฟออกมาเป็นธรรมชาติ หนังเรื่องนี้กลายเป็นผลงานสุดท้ายของเขา หลังจากเสียชีวิตด้วยโรคโลหิตจางในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง หนึ่งในความสำเร็จที่ทำให้ตัวหนังเป็นที่จดจำก็คือภาพลักษณ์ของเอเลี่ยน ที่ออกแบบโดย เอช อาร์ ไกเกอร์ ศิลปินสไตล์ชีวจักรกลหรือ Biomechanical ชาวสวิส ที่ออกแบบซีโนมอร์ฟ โดยได้รับแรงบันดาลใจจากภาพวาดเนโครนอมโฟ จากหนังสือภาพเนโครโนมิคอนของเขาเอง สกอตและไกเกอร์ทำงานร่วมกันในการออกแบบซีโนมอร์ฟและองค์ประกอบอื่นๆในหนัง ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรูปทรงอวัยวะเพศของมนุษย์ ในเวอร์ชั่นแรกซีโนมอร์ฟจะมีผิวหนังที่โปร่งใสสำหรับการพรางตัว แต่สกอตขอเปลี่ยนเป็นผิวสีดำเพื่อให้สามารถแฝงตัวในเงามืดได้ ส่วนไกเกอร์ตัดสินใจเอาเบ้าตาออก เพื่อให้ดูมีความโหดร้าย ไร้ความปราณีมากกว่าเดิม สกอตตัดสินใจฉีกขนบหนังไซไฟแฟนตาซีในเวลานั้น ด้วยคำจำกัดความของตัวหนังว่าเป็นสิงหาศัพท์ของหนังไซไฟที่เต็มไปด้วยฉากความรุนแรงเลือดสาดแบบเรท อาร์ แม้จะโดนสตูดิโอสั่งปรับลดแล้วก็ตาม ตัวหนังทำรายได้และคำวิจารณ์ดีงาม คว้ารางวัลออสการ์สาขาเทคนิคพิเศษยอดเยี่ยมมาครอง กลายเป็นหนังไซไฟอวกาศที่ทรงอิทธิพลในวัฒนธรรมป๊อปมาจนถึงปัจจุบัน และได้รับการยกย่องให้เป็นหนังสยองขวัญระดับตำนาน แม้ซีโนมอร์ฟจะโผล่มาในหนังภาคแรกรวมเพียง สี่ นาทีเท่านั้น ต่อมาสกอตตัดสินใจส่งไม้ต่อให้เจมส์คาเมรอน เพื่อเปลี่ยนให้เป็นหนังแอคชั่นมากขึ้นใน Aliens ที่ยังคงได้รับความนิยมเช่นกัน รวมทั้งในเอเลียนภาค สาม ที่ได้เดวิดฟินเชอร์กำกับ และภาค Resurrection ที่ได้ชองปีแอร์เชอร์เน่กำกับ ที่กลายเป็นสองภาคที่ได้รับคำวิจารณ์และทำเงินได้น้อยที่สุด ก่อนที่สกอตจะกลับมาสานต่อเรื่องราวภาคต้นด้วยตัวเองใน Prometheus และภาค Covenant ที่ทำรายได้และคำวิจารณ์ระดับปานกลาง จากความล้มเหลวของแฟรนไชส์ทำให้แทบไม่มีโปรเจกต์ใหม่ๆออกมาอีกเลย จนกระทั่งปี สองพัน สิบห้า มีรายงานว่า Fox กำลังเดินหน้าสร้างหนังเอเลี่ยนภาคที่ ห้า ที่ได้นิลบลอมแคมป์ผู้กำกับ District ไนน์ มากำกับ และได้วีเวอร์กลับมารับบทเอลเลนริปลีย์อีกครั้ง โดยจะเป็นหนังภาคต่อจาก Alien ที่ข้ามภาค สาม และภาค Resurrection ไปเลย แต่สุดท้าย Fox ก็ตัดสินใจยกเลิกโปรเจกต์เพราะต้องการสร้างภาค Covenant แทน จนกระทั่งในปี สองพันสิบเก้า หลังจาก Fox ถูกดิสนีย์ซื้อกิจการ ได้มีการประกาศสร้างภาคล่าสุดในชื่อ Alien Romulus ที่ได้เฟเดอัลบาเลส ผู้กำกับ Evil Dead และ Don't Breathe มากำกับ และได้สกอตมารับหน้าที่โปรดิวเซอร์ด้วยตัวเอง โดยจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างภาคแรกกับภาค สอง แต่ไม่มีเนื้อเรื่องที่เชื่อมโยงกัน เล่าเรื่องการผจญภัยของลูกเรือเก็บขยะที่ต้องเผชิญกับซีโนมอร์ฟในดวงดาวอันรกร้าง ด้วยบรรยากาศที่ชวนให้นึกถึงภาคแรก ทั้งดีไซน์ดั้งเดิมของ Facehugger ที่สร้างตัวจำลองจริง ๆ ขึ้นมา และซีโนมอร์ฟที่กลับมาใช้วิธีการใช้คนสวมชุด ถ่ายทำด้วยการไล่ตามลำดับเหตุการณ์ และลดการใช้ ซี จี ไอ เพื่อคงความสยองขวัญและตึงเครียดแบบหนังต้นฉบับให้ได้มากที่สุด
No, no, there's just something in the fucking water.
และนี่คือเรื่องราวของแฟรนไชส์หนังเอเลี่ยนนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าอยากให้ BT BUZZ Inside เจาะลึกเรื่องราวในวงการบันเทิงเรื่องใด คอมเมนต์บอกเราที่ใต้คลิปนี้ได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe BT BUZZ ไว้ด้วยนะครับ